ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะกลับมาพบกับบีมนะคะ ในช่อง Butter Beam อีกแล้ว <laughs> วันนี้นะคะ บีมก็จะพามาเล่นครอบครัวของซาเก้นเหมือนเดิมค่ะ แต่แต่แต่วันนี้นะคะ บีมก็จะพาเขามาท่องเที่ยวแบบว่า คาเฟ่สักหน่อยนะ บีมคิดว่าจะพาสองแม่ลูกเนี่ย ไปเที่ยว นะคะ แต่ว่าก่อนจะไปเที่ยวนี่เราก็ ไปจัดการภารกิจประจำวันของเราให้เสร็จก่อนดีกว่านะคะ เอาละค่ะ เราก็ได้เดินทางนะคะ <laughs> มาถึงบ้านของ ซาเก้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำอะไรดี เก็บกวาดนะคะ เราจะมาเก็บกวาดกัน งานวันเกิดนะคะ จบแล้วนะ น้อง น้อง น้องทำการบ้านอยู่ น้องอยู่ไหนวะ น้องนั่งทำการบ้านงี้เลยเหรอ ทำไมน้องไม่นั่งโต๊ะ นั่งไม่ได้ อย่างเท่ น้อง น้องหน้าแบบ น้องน่ารัก ใครนะคะที่ยังไม่ได้ดูนะ บีม แปลงโฉมนะคะ น้องฮานาโกะนะคะ ก็ไปดูได้เลยนะคะ จิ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  ไม่มีใครตื่นมาเลยอ่ะ บีมเศร้าหัวใจ คุณแม่ง่วงนอนนะ <laughs> วันนี้ฉันจะไม่ไปขายของนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเรานะคะจะไม่ได้ให้ฮามิเนี่ยไปขายของนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตกปลากันดีกว่าเนาะ ไปตกก็ไม่ไกลค่ะ แถวนี้นะคะ เราจะมาตกปลาเป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันก็จะไปตกปลากับลูกฮานาโกะของฉัน แต่ว่าลูกของฉันเนี่ยอยู่ไหน ฮานาโกะ ฮานาโกะลูก ฮานาโกะไม่ได้ยินนะคะ ฮานาโกะ ฮานาโกะทำงานการบ้านอยู่อะ ฮานาโกะ อยู่ไหนลูก ฮ่า จะไปโรงเรียนแล้วค่ะวันนี้ ก็ ก็ต้องมีแค่ ฮามิคนเดียวสินะ ที่จะต้องไปตกปลาคนเดียว ว้า ฉันต้องไปตกปลาคนเดียวเหรอเนี่ย ลูกฉันก็จะต้องไปโรงเรียนแล้ว ใครมาบ้านเราเนี่ย เดี๋ยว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 นะคะ คุณ ทาริสกอต เคยเห็นไหมวะ อ้าว สวัสดีค่ะคุณดาวิน
Zisamba.
ฉันเนี่ย ศิลปะ ขอบคุณครับ
Kisana Snaby.
ฉันเนี่ยชอบศิลปะของคุณมากเลยนะคะ
Ompafree. Sipane Frost.
มันดีจริงๆ
Sinoshe.
ฉันซื้อของมาด้วยนะคะ
Cleave.
สั่งของออนไลน์หนักมาก
Tanif Fazoo Pliva Panif.
Polina or Bees.
อ๋อเหรอครับผม ทำไมไม่เรียกผมล่ะครับ
Dave.
เดี๋ยวผมมันก็จะมาช่วยยกนะครับ ขอเล่นคอมหน่อยได้ไหมครับ
Shibi. Jabina.
อ๋อ เชิญตามสบายเลยค่ะ
Jalurba Kitsune.
เชิญตามสบายเลยนะคะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปตกปลาค่ะ
Zimze Quohaven.
ฉันไปตกปลาก่อนนะคะ ครับ เจอกันนะครับ คุณฮามิ คุณป้าคนนี้ ป้าไม่หวา ไม่ป้าหรอก วัยรุ่นอยู่เลย นาบี ทุกคนเราเจอนาบี หายไปแล้วอะ กลางวันมีหิ่งห้อยด้วยเหรอ ผู้หญิงอะไรเนี่ยสวยจังเลย แต่ฉันต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ผู้หญิงที่ไหนจะไม่สวยล่ะ นี่คือ โอ๊ย ขอโทษ ขอโทษ <laughs> นี่คือออกกำลังกายอย่างหนัก คือนี่คือใคร เขาไม่ยืนดูเรานานมาก เขาคือใคร เราเจอเขาที่ร้านอาหารบ่อยมากเลย อืม นี่มันก็สามทุ่มแล้ว เมื่อไหร่ฉันจะได้ปลาเนี่ย ข้าวก็หิว อ้าวพ่อหนุ่ม จะไปไหนล่ะ กลับมาก่อน <laughs> ไหมวะ วิได้อะไรอีกอะ ทุกคนเราได้แซลมอนค่ะ อุ๊ย เราตกได้เลยเหรอเนี่ย อ๋อ ถ้าเราตกได้คือเราก็ไม่ต้องไปซื้อสิ
Oh.
เราจะไปทำอาหารให้ลูกฮานาโกะกินนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกฮานาโกะเนี่ย
Oh. Oh.
จะต้องไปโรงเรียน เฮ้ย ง่วงเต็มทนแล้ว กลับบ้านก่อนดีกว่า พรุ่งนี้ฉันจะมาทำอาหารให้ลูกกิน ให้นอนไปก่อนนะคะ เช้าแล้วไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก อีกสี่ชั่วโมง คุณแม่มาทำอาหารให้ลูกกินเร็ว เราได้แซลมอนมาทุกคน ฉะนั้นเราอยู่นิ่งไม่ได้ค่ะ ในใจก็อยากกินอันนี้ค่ะ แต่ว่าให้เป็นอาหารเย็นแล้วกันเนาะ มีไข่เจียวผักโขม แฮมดิบ หน่อไม้ฝรั่ง นี่ค่ะ เราทำแซลมอนอบสมุนไพรขนาดครอบครัวให้ลูกเรากินนะคะ แล้วเราก็จะนำขยะทิ้ง แล้วเราก็จะขึ้นไปนอนเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่า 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 เพราะว่าเราง่วงนอนมากค่ะ ตื่นมาทำอาหารให้ลูกนะคะ เราจะขายอะไรที่แบบเราไม่น่าจะได้ใช้ออกไปก่อนนะทุกคน ไม่งั้นมันจะรก เฮ้ย ง่วงจังเลย เมื่อวานไปตกปลา ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าจะได้แซลมอนมาให้ลูก part หน้าเรามาหาแฟนให้น้องดีกว่าค่ะ เป็นแฟนที่บีมไม่ได้สร้างเองแล้วกันเนาะ แบบไปตามจีบจีบเอาแล้วค่อยเอามาเป็นโฉมแล้วกันอย่างนั้น อย่างนั้นน่าจะดีกว่าหรือเปล่า ว้าว แซลมอนจริงด้วยอะทุกคน แม่งเท่เวอร์ แต่เราสามารถแบบหาเงินโดยที่ทำขนมแล้วก็แบบไม่ได้ไปนี่เลยนะ ไม่ได้ไปเปิดร้านก็แบบมีรายได้ได้แบบอย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ขายให้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็น้องตื่นแล้วนะ อ๋อ มากินมากินมากิน ลูกสาวมากินข้าวเช้าเร็ว เดี๋ยวต้องไปโรงเรียนนะคะ แม่ไปไหนอะ แม่ง่วง แม่ แม่ แม่สลบ <laughs> อุ้ยซิมสลบ คือบีมก็คิดนะว่าแบบ <laughs> ถ้ามันเป็นบ่อยๆซิมเราจะตายไหม มากินข้าวมากินข้าวกับลูกมา ลูกไปโรงเรียนวันแรก แซลมอนอบสมุนไพรค่ะ
Oh.
อร่อยมากๆเลยค่ะคุณแม่ แม่คือแบบ <laughs>
<laughs>
คุณแม่ง่วงเหรอคะ
Baziaspa? Zerpa Joby. <laughs> Oh. Ushi Mazo Nava?
ไปโรงเรียนวันนี้ขอให้โชคดีนะจ๊ะลูกรัก เดี๋ยวแม่ก็จะเอา เอ่อ อาหารเนี่ยใส่ไว้ในตู้เย็นนะ
Shoi?
กลับมาก็หยิบกินได้เลย
Grana Zumui?
เดี๋ยวแม่จะขึ้นไปนอนแล้ว แม่ง่วงมาก
Hmm.
ได้เลยค่ะคุณแม่ เดี๋ยวฉันขยะไปทิ้ง ก่อนจะไปโรงเรียนดีกว่า โรงเรียนจะเริ่มในอีก สี่สิบ นาทีนะ เราก็จะให้น้องเนี่ยมาออกกำลังกายยามเช้าค่ะ
Ah.
ก่อนที่น้องจะไปโรงเรียน
So.
คุณแม่ อย่าลืมไปโรงเรียนนะลูกนะ แม่จะไปนอนแล้ว แม่ง่วงมาก ได้เลยค่ะคุณแม่ ขอบคุณสำหรับอาหารเช้านะคะ จ้า Have a nice day ในการเรียนนะจ๊ะลูก ได้ค่ะ คือน้องอะคือขยันมากเลยนะ บีมคิดว่าเป็นเด็กรักสะอาด แล้วก็เป็นเด็กที่มีพละกำลังเยอะ แล้วก็ดูเป็นเด็กอารมณ์ดีกว่าตอนเด็กๆด้วยอะ
Rona!
ว่าไปโรงเรียนดีกว่า ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนวันแรก ตื่นเต้นจังเลยอะ Oh my god ไปโรงเรียนแล้วนะคะคุณแม่ ได้ ไม่มีเปลี่ยนชุดเนาะไปอย่างนี้เลยใช่ปะ อ้าว น้องไปแล้วอะ อดถ่ายรูป น้องไปเรียนหนังสือค่ะ ก็แม่ก็หลับนะคะ แม่ก็จะนอน ส่วนลูกก็ไปโรงเรียนค่ะ สำหรับ part นี้นะคะ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ค่ะ คือเป็นการไปโรงเรียนวันแรกนะคะ ของ เออน้องฮานาโกะค่ะ สำหรับมาค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะที่จะกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้บีมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะ บ้านหรรษาของ ซาเก้นนะคะ ก็ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย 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 หลับกันหมดเลยนะเนี่ย ว้าว บ๊ายบายค่ะ